อืม อ่ะวันนี้
อ่ะสวัสดีค่ะทุกคน
เราอยู่ตรงนี้แล้ว
เมื่อกี้บอนกระดาษไปแล้ว อันนี้เรามาดูตัวที่ฮิตกว่าบอนกระดาษ
อืม
ก็คือหูช้างนั่นเองค่ะ หูช้างด่างเหลืองนะคะ ทุกคน อันไหนคือต้นตั้งแม่เลยต้นต้นแรกเลย
ต้นนี้คือแม่ฮะแต่ว่าผมตัด
อืม
ต้นแม่
โคนไปแล้วนะครับ
อ๋อ
อืม
เพราะว่าจริงๆถ้ามันมีโคนด้วยเนี่ยมันสูงกว่าตัวผมแล้ว
อ่าใช่เพราะสังเกตเห็นนี่เนี่ยท่านดูเนี่ย
โคนมันลอยแล้วฮะ
อืม
โคนลอยมาก
ผมดันโคนลอยแล้วเพราะว่าตัด
อืม
แต่ตัดตัดไปแล้วรอบนึง
ตัดไปแล้วรอบหนึ่งครับตัดไปออกไปประมาณประมาณฟุตหนึ่ง
โอ้ ถ้าไม่งั้นจะสูงกว่านี้นะ
ครับผมตัดโคนออกไปประมาณ
อืม
โอ้โห
ฟุตหนึ่ง
อันนี้แหละที่เขานิยมไปหั่นชิ้นตาขายกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
อืมอัตราการงอกหรือการเจริญเติบโตขึ้นมาด่างมันมันเป็นยังไงคะระหว่างเพาะไข่กับชิ้นตา
อืมเพราะไข่เนี่ยต้องบอกก่อนว่าหกสิบสี่สิบแต่ชิ้นตาเนี่ยก็ห้าสิบห้าสิบเพราะว่าชิ้นตาเนี่ยทุกตามันจะได้ไม่ได้มีเส้นด่างที่พาดตาทุก
อ่า อ๋อไม่ได้มีเส้นด่างพาดอืม
ทุกตา ผมหั่นมาชิ้นหนึ่งได้เขียว
อ่ะอันนี้มาจากชิ้นตา
เนี่ยครับ
อ่ะ
มาจากชิ้นตา
อืม
อันนี้คือชิ้นตาจากจากต้นนี้
จากต้นนี้ครับผม
ส่วนต้นนี้มาจากอะไร
มาจากหน่อเหมือนกันมาจากหน่อฮะ
มาจากหน่ออ๋อ
แล้วต้นนี้เป็นต้นที่เลี้ยงยากเพราะว่ามันเหลืองเยอะ
มันด่างเยอะมากอ่าไม่โต
ใช่แล้วไม่โตนะฮะ จริงๆคือพร้อมกันนะครับต้นนี้
อ๋ออันนี้คือพี่น้องกัน
พร้อมกัน
อืม
พี่น้องกัน
ใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้โตช้าเพราะว่าความด่างเขาเยอะ
โตช้าเพราะว่าไม้ไม้ด่างยังไงก็โตช้าใช่ครับผมไม้เขียวจะโตไวกว่า
แต่อันนี้ไม้เขียวเนี่ยโอ้โห
อืม
แต่ว่าอันนี้มาจากชิ้นตานะ
อืม
ออกมาได้เขียวแต่อันนี้มาจากหน่อซึ่งหน่อมันก็มาจากไข่นั่นแหละใช่ไหมคะ
อืมใช่
หน่อคือหน่อจากโคนต้น
อ๋อหน่อจากโคนต้นอ๋อหน่อจากโคนต้นโอ้โหออกมาด่างดีมากด่างเหลืองมาก
หน่อจากโคนต้นครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าเลี้ยงยากพอสมควร
ใช่พี่มีเทคนิคไหมให้มันเหลืองทองขนาดนี้
อา
คือเป็นตัวของเขาเองเลยครับ
อืม
อ๋อแสงมีผลไหม
เป็นลักษณะของเขาเองแสงมีผลไม่มีผลแค่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
ถ้าร่มก็จะเขียวมากกว่านี้แต่ร่มเลี้ยงง่ายกว่า
อ่า อ๋อเพราะว่า
ถ้าเขาร่มเลี้ยงง่ายกว่าเพราะว่ามันไม่โดนฝนไม่โดนไม่โดนไม่โดนแสงที่มันกระทบโดยตรง
อ๋อเพราะไม่งั้นถ้าแสงโดยตรงมันก็จะไหม้แบบนี้ไง
แต่อันเนี้ย มันจะไหม้แบบนี้ครับแล้วโดนฝนโดนอะไรก็จะค่อนข้างไหม้ง่ายเพราะช้ำน้ำง่าย
โดนฝนก็จะช้ำแบบนี้ อืมอ่ะแล้วถ้าสมมติว่าเลี้ยงเลี้ยงแสงเนี่ยมันมันไม่ได้มีผลทำให้สีของใบเนี่ยเด่นกว่าเลี้ยงร่มเหรอคะ
ไม่ครับจริงๆอ่ะสีของใบเนี่ยอยู่ที่ลักษณะของของการกายของแต่ละต้นนั้นๆเลย
อ๋อ
เราบังคับไม่ได้ว่างั้น
คือบังคับไม่ได้ฮะ
อืม
อืม
บังคับไม่ได้บังคับไม่ได้แม้กระทั่งในต้นเดียวกัน
อืม
อ่ะ
ในต้นเดียวกัน
แต่ละใบที่ออกมาก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันฮะก็ดูดูเนี่ยสี่ห้าใบนี้ก็ไม่เหมือนกันเลยสักใบเดียว
อ่ะ ใช่ อันนี้คือเหลืองเหลืองทองมาก
ใช่ฮะ
อืม
เหลืองทองมากกับใบนี้นี่มีความ
อ่าเป็นลาย
อ่ามีความลายมีความเขียว
แต่พอเป็นลายไม่ไหม้
อืมพอเป็นลายดูแข็งแรงพอเหลืองดูนี่
แต่พอเป็นเหลือง อ่าเป็นเหลืองเยอะไหม้แล้วฮะ
อ่าเห็นไหม
อืม
เออส่วนการโตช้าโตไวก็อยู่ที่ความด่างนั่นแหละถ้า
แสด
ใช่ครับ
ด่างถ้าด่างมากแบบนี้ก็โตช้าหน่อย
ใช่
แต่ถ้าคุณอยากให้ไม้คุณโตไวเนี่ยคุณเอาเขียวไปเลย
เออ
<laughs> แต่ก็จะไม่ได้ความด่าง
ก็ก็อย่างอย่างต้นนี้ฮะ
อ่า
มันก็ด่างมากด่างน้อยแต่แต่ละใบไม่เหมือนกัน
ค่ะ สลับกันไปอ
ไม่เหืมือนกันเลยครับไม่เหมือนกันเลย
ม โอ้โหชอบต้นนี้มากเลย
ตัว
เออ
นี่ชอบใบนี้มากเลย
นั้นเป็นหน่อ ตัวนั้นเป็นหน่อ
สวยมาก
อืม
สวยมากอืมมาพูดถึงราคาของหูช้างกันบ้างค่ะพี่ตอนนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่า
คือ
อ่าถ้าสมมุติว่าไซส์ไซส์นี้ไซส์นี้ไซส์นี้เลย
ขนาดนี้ตอนนี้ตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับถ้าไซส์อย่างนี้สีอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมตั้งราคาไว้ไม่เกิน แปดพัน
อืม
ฮะจริงๆเหรอ
แต่
อ่ะ
ถ้าย้อนหลังกลับไปเมื่อตอนไม้ราคาขึ้น
เออ
ตอนนี้แสนหนึ่ง
ใช่มันต้องได้หลักแสนอยู่แล้ว
แล้วทีนี้พี่
แต่ต้นนี้ไม่เกินแปดพัน
ตอนที่พี่เล่นใหม่ ๆ ตัวเนี้ยที่อยู่ในความครอบครองของพี่อะ
เนี่ยต้นเนี้ย
ครับ
ที่จะมาเป็นแม่พันธุ์พี่ลงทุนเท่าไร?
ครับ ลงทุนพันเดียว
<laughs> หนึ่งพัน
ต้นนั้นยังอยู่ไหม?
ต้นเนี้ยหนึ่งพัน
ก็คือต้นนี้แหละครับ
คือต้นนี้เลย
คือต้นนี้แหละครับ
อ่าเมื่อเมื่อเมื่อ
เนี่ยต้นแม่เนี่ย โอ้โฮ ต้นที่ตาใหญ่เนี่ย
เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
สิบกว่าปี
โอ้โฮนี่ต้นนี้ต้นใหญ่เนี่ย ยี่ เอ๊ย สิบ กว่าปีที่แล้ว
สิบ
สิบกว่าปี
พี่
กว่าปีหนึ่งพันบาท
ที่แล้วฮะ
อา ยังอยู่จนปัจจุบัน
ถามว่าจ่ายหน่อมากี่หน่อแล้วนับถ้วนไหมคะ
เออพี่ เออ
เกือบร้อย
เกือบร้อย
เป็นร้อยเป็นร้อยขึ้น
ไข่นี่เท่าไหร่
ไข่นี่หลักหลักห้าร้อยขึ้น
โอ
เพราะหรือครั้งหนึ่งก็อย่างต่ำก็คือคือรุ่นแรกๆเนี่ยต้นต้นตอนแรกๆเนี่ยจะให้ไข่ไม่เยอะ
้ อ่าฮะ
หูช้างนางเหลืองฮะ
อืม
อ่าฮะ
จะมาให้ไข่เยอะต่อเมื่ออายุเกินถ้าเราเลี้ยงอยู่กับเรานะฮะ
อืม
ค่ะ
จากหน่อเนี่ยอายุเกินห้าปีขึ้นไปจะให้ไข่เยอะมาก
ห้าปีขึ้นไปให้ไข่เยอะมาก
ครั้งละบางทีรื้อเกือบร้อยเป็นร้อยก็มี
โอ
เดี๋ยว
้
แล้วครั้งหนึ่งเนี่ย พี่ทิ้งระยะห่างกันยังไง?
เอ่อหูช้างนางเหลืองเนี่ยเป็นไม้ที่ให้ไข่ค่อนข้างช้า
อา
อืม
ดังนั้นผมจะรื้อประมาณ สิบถึงสิบสอง เดือนหรือหนึ่งครั้ง
หนึ่งปีครั้ง
ปีหนึ่ง
หนึ่งปีครั้งหนึ่ง
หนึ่ง
อา
ปีครั้งหนึ่งอ๋อ
ปีละครั้งได้สัก
หนึ่งปีหรือหนึ่ง
ห้าสิบใบ
ตอนรุ่นแรกๆนะฮะรุ่นแรกๆก็เริ่มสตาร์ทยี่สิบใบ
ครั้ง ค่ะ อ่า
พอปีปีนึงสักสามสิบสี่สิบขึ้นไปเรื่อยๆจนจนมันพีคเต็มที่ของมัน
อืม
พอพีคเต็มที่คือเขาได้อายุสมบูรณ์ที่สุดก็ประมาณร้อยใบ
อ่า ร้อยใบอืม
ร้อยใบต่อครั้งนะ
ต่อครั้งครับผมต่อครั้ง
มันมีสูตรดินไหมคะหรือว่าวิธีการปลูกที่ทำให้เหมือนแบบเพิ่มจำนวนไข่อะไร
โอ้โฮ
เอ
อย่างเงี้ย่
อจริงๆเนี่ยสูตรดินเนี่ย
อ่าดูดูวัสดุ
ดินผมก็จะเหมือนเหมือนกับบอนกระดาษนี่แหละ
เหมือนหูชะเอ้ยเหมือนวายกระดาษ
เหมือนบอนกระดาษเลย
อืม
อืมคือเน้นเน้นโปร่งให้ร่วนซุยเนาะ
ครับเหมือนบอนกระดาษเลย เน้นโปร่งเน้นให้รากให้รากสมบูรณ์เพราะว่าพอเราแน่นมากๆปุ๊บเนี่ยเอ่อถ้าเราไปเน้นใบฉำฉาอย่างเดียวพอแน่นมากปุ๊บเนี่ยมันยุบพอยุบปุ๊บรากจะเสียพอรากเสียไอ้ตัวที่จะเป็นเส้นเพื่อไปออกไข่เนี่ยมันก็จะเน่า
อ่า อืม อ๋อ อืมเพราะฉะนั้นเน้นโปร่งอันนี้จะเห็นว่ามีกาบมะพร้าวสับใบก้ามปูแกลบนะคะ
เน้นโปร่ง เปลือกถั่ว
ถั่วลิสงเปลือกถั่วลิสง
แล้วก็มีอาจจะมีคืออันนี้ผมผมปนเพอร์ไลท์ไปหน่อยอ่าเพื่อให้มัน
เพอร์ไลท์ อ่า
มันดูดความชื้นแต่ว่าให้มันความชื้นด้วย
คือยังไงก็ได้ให้มันให้มันมีความรู้สึกโปร่งไม่แน่นจนเกินไปใช้ดินเป็นวัสดุหลักไหมไม่ใช่เลย
โปร่งครับผม ดินมีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ดินแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เท่านั้นเองฮะแต่ดินในที่นี้คือไม่ใช่ดินแข็งเลยนะเป็นดินที่ปนใบหำฉามาแล้ว
อ๋ อ อืมดินก็ไม่ใช่ดินล้วนๆนะดินใบฉำฉา
เพราะว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ดินเพราะดินเนี่ยสังเกตนะครับพอประมาณสักเราปลูกจากจากหูช้างหรือว่าอะโลกาเซียทุกตัวพอสักประมาณ สองถึงสาม เดือนเนี่ยดินมันเริ่มที่จะยุบตัว
ค่ะ ยุบลงแน่นขึ้น
พอแน่นปุ๊บเนี่ยเราลดน้ำเนี่ยจากที่เราเคยลดปุ๊บลงไปเนี่ยหนึ่งนาทีแล้วน้ำผ่านเริ่มเป็นสองนาทีสามนาที
อ่า อันนี้มันมันกองอยู่ข้างบนแล้วอ๋อ
สี่นาทีกลายเป็นว่าน้ำมันเริ่มไม่ลงแล้วเพราะดินมันไปกดอยู่ข้างล่าง
อ่า มันอัดแน่น
ใช่พอดินเริ่มไม่ลงมากพุ่งไปเท่าไหร่พอระยะเวลามันมันเพิ่มขึ้นความชื้นมันอยู่นานมันก็จะทำให้รากเน่า
อืม อืมนั่นแหละก็เป็นเช่นนี้เลยนะคะ
อา แล้วทีนี้
ว่า
พอในจังหวะนี้
อืม
พอพี่เห็นราคามันเริ่มลงเรื่อย ๆ หรือว่าจะหยุดเมื่อไหร่ยังไง ในความคิดพี่คิดว่ายังไง จะขยายต่อไปไหม?
ผมก็ทำผมต่อไปเรื่อยๆเพราะว่า
อืม
อือฮึ
ผมได้มาจากราคาที่หลักพัน
อืม
ซึ่งณตอนนี้มันก็ยังราคาหลักพันอยู่แต่
อ่าใช่
อืม
อาจจะเล็กกว่าที่ผมซื้อเมื่อก่อนด้วยซ้
อ่า
อืม
เมื่อก่อนพี่ได้มาไซส์ไหนที่ว่าพันหนึ่ง
ำแล้ว เอ่ อหลักพันผมเหรอ
เออเมื่อวานน่ะ
อืม
ถ้าเทียบต้นเนี่ยประมาณขนาดนี้ครับ
โอ้โฮ
โอ้โห
ใหญ่นะ
นี่ปัจจุบันเขาก็นั่นแหละเหมือนไซส์ประมาณนี้เลย
แสนอะ
ประมาณถ้า
ตอนฮอตสุดแสนเนี่ย
ตอนฮอต
อ่ะ
ไซซ์เนี่ย
สุดไซส์ขนาดนี้เกือบแสนเป็นแสน
เป็นแสนแน่นอนอ่ะ
แสน
แล้วยิ่งถ้า texture หรือลายใบสวยๆอย่างนั้นหลักแสน
อา
โอ้โห
ไปเลยฮะ
ใช่
อันนี้คือ สิบ ปีที่แล้วนะ
อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้
นี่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 
ไหนเออไซซ์
ประมาณนี้ครับ
เออ
นี้เลยเนี่ย
หลักพันเมื่อก่อนแต่สี่ใบห้าใบนะฮะ
นี่ อ่
ๆอา เนี่ย
อันนี้
า
ๆ ๆ ๆ
ก็มาแยกหน่อมาพอดีว่าหน่อเขาหลุดออกมาผมก็เลยเอามาเอามาชำไว้
อืม
อืม
โอ้นี้ก็ด่างทุกใบนะแต่
เนี่ย
ก็คือ
ปัจจุบันถ้าไซส์นี้ก็เนี่ยแหละประมาณ
ตอนนี้อยู่กันนานขนาดนี้ก็มาสามพันห้าสี่พัน
สามพันห้าสี่พัน
อืม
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 กับด่างทุกใบแบบนี้นะทุกคน
แล้วก็เดี๋ยวจะไปให้ดูชุดที่ผมเพาะไข่จะมีจะมีจะมีสองสามไซส์
ใช่ ไป
อ่า
จะ
ที่เพาะจากไข่ไปแล้วนะฮะ
อ่าฮะ
อีอันนั้นพร้อมขายไหมพี่เพาะ
พร้อมขายครับพร้อมขายอันนี้คือ
โอเค อา
มาจากเพาะไข่เลยนะครับ
อืม อืม
อ่าฮะ
อันนี้เพาะมาประมาณสักน่าจะประมาณสักไม่เกินสองเดือน
ไม่เกินสองเดือนนี่
อืม อืม
เพาะก็ง่ายๆ สแฟกนัม
อือฮึ
เพอร์ไลท์ ถ้ามีก็ผสมไม่มีก็ไม่ต้องก็ได้
อืม
แล้วก็คือจริงๆตอนนี้คือผมเปิดฝาแล้วผมก็เลยรดน้ำเพื่อให้มีความชื้น
อ่าฮะอืม
อืม
แต่ถ้าตอนอบตอนแรกนะไม่ต้องไม่ต้องเปิดไม่ต้องรดน้ำเลย
ไม่ต้องลดอ่า
อืม
โห สามารถเขาสามารถอยู่ได้ชื้นขนาดนี้เลยนะ
ชื้นขนาดนี้ครับ
ดูสิฉ่ำเลยอะ
นี่ ที่หลายคนสงสัยนะว่าอะโลคาเซียสามารถอยู่ชื้นอย่างนี้ได้ไหม
ฉ่ำเลยครับ
คือจริงๆอะโลกาเซียเนี่ยเป็นไม้สะเทินน้ำสะเทินบก
อ๋อ
อะโลกาเซียไม้สะเทินน้ำสะเทินบก
แสดงเนี่ย ไอ้ต้นน้อยๆอย่างเงี้ยสามารถอยู่ในที่ชุ่มๆอย่างนี้ได้ แต่ไอ้ต้น
ได้ครับผมได้ครับ
แต่ไอ้ต้นใหญ่ไม่แนะนำ
ต้นใหญ่ต้องต้องต้องอ่าต้องออกแห้งคือเป็นไม้สะเทินน้ำสะเทินบกคือตอนเล็กอยู่น้ำได้แต่พอตอนโตอย่าไปอย่าไปแช่น้ำนะฮะ
อืม อืม เดี๋ยวมันจะเน่า
อืม
แช่น้ำรากเน่าพอรากมันเยอะขึ้นแล้วรากมันใหญ่ขึ้น
เออ อ๋อฮะ อ่ะ ถ้าไซส์เล็กอย่างนี้พี่ขายไหมเนี่ย
อ๋อไซส์อย่างนี้แหละครับถ้าถ้าขายทั่วไปผมก็ขายอยู่ตัวเนี้ยก็ประมาณไม่เกินห้าร้อย
อืม
ไม่เกินห้าร้อยทุกคน
หาหายากแล้วนะ
แต่ว่าระยะเวลากว่าที่คุณจะไปปลูกแล้วได้ผลผลิตก็ใช้ระยะเวลาเนาะ
คุณ
นานครับผมนาน
อ่ะตีไปสักหนึ่งปีแล้วกันเออ
ใช่ครับผม
ตีไปสักหนึ่งปี
เดี๋ยวไปดูไซส์ที่พร้อมขาย
เดี๋ยวเราไปดูไซส์พร้อมขาย
อ้าว อ้าว เหรอ อยู่ตรงนู้นเหรอ
อ่าคือบอกว่าถ้ามาสวนพี่เขาเนี่ยได้เหมือนบริหารร่างกายไปในตัวนะ
นึกว่าไซซ์เมื่อกี้ อืม อา ครับผม ได้ออกกำลังกายแล้วครับไม่ต้องเข้าฟิตเนสอะ
เพราะสวน <laughs> สวนกว้างมาก
อืม
อ๋อ นี่ไงคือไซส์พร้อมขาย
อ่านี่คือไซส์พร้อมขาย
อุ้ย อันนี้น่ารักจุ๋มจิ๋ม
อื้อฮือ อันนี้
อันอัน
นี่
อันนี้ไซซ์เล็กเลย เออ
อันเนี้ยอันเนี้ยคือจะไข่ขึ้นมานะฮะแต่เนี้ยหลวงพ่อจองไปแล้ว
อ่าฮะ อ้าว
สอง
อืม
วันนี้จองแล้ว
ต้น
หลวงพ่อ
แต่ไซส์เนี้ยไซส์เนี้ยจริงๆถ้าผมขายผมขายวันนั้นผมเอาไปขายที่งานนะฮะ
อ่า
อือๆ
ไซส์ขนาดนี้ผมขายอยู่พันเดียว
อืม
โอ้โห
นี่ ๆ อืม
พันเดียวทุกคน ตอนที่หนูซื้อมา สามพันห้า เล็กกว่านี้อีก นี่นี่ไซส์นี้นี่ ไซส์นี้มีสองใบ
ครับผม
สามพันห้า
ด่างแล้วครับผมโอ้โฮด่างทุกอันดูสิ
ด่างครับด่าง แต่ต้องบอกก่อนว่ามันมีหลุดเขียวนะฮะ
อ่ามีค่ะมีมีนี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยหลุดเขียวเห็นไหม
มันมีหลุดเขียวเนี่ยเนี่ยสองต้นนี้เขียว แต่สองต้นนี้เขียวปลูกพร้อมกันเห็นไหมฮะพอเขียวปุ๊บโตเลย
อ่า อืมใช่เขียวก็จะโตไว
เขียวแล้วโตกว่า โตไวกว่าใช่
แต่ว่าอนาคตก็ยังมีโอกาส
ก็เนี่ยฮะมันกลับมาหลุดให้หนึ่งสองใบแล้วฮะ
อ่า
นี่ใบเขียวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มีโอกาสขึ้นมาเพราะว่าเส้นมันยังมันยังมีเส้นอยู่
อา
อ่า ให้สังเกตเส้นที่ต้นด้วย
อา
ยังมีเส้นอยู่ครับ
เส้นที่ก้านด้วย
ยังมีเส้น
ถ้าเส้นยังมีก้านสีเส้นด่าง
อืม
ๆอะ
มีเปอร์เซ็นต์กลับ
ยังมีโอกาส
ยังไงก็กลับมาที่
ไปกลับไปด่างใช่
อ
ด่างได้
ครับผมกลับไปด่างแล้วก็
ืม
อา
ลูกที่ออกมาไข่ฝั่งก้านที่ใบใบใบด่างนะฮะ
อ่ะ
มีเปอร์เซ็นต์ด่าง
อืม
อ๋อ อย่างนี้ด้วยนะทุกคน
อืม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเทียบกับต้นที่มีทั้งเขียวทั้งทั้งด่างนี่ ถ้าสมมุติว่าไข่ที่คุณรื้อได้มาจากไข่ฝั่งคันนี้
อืม
ฝั่งเขียว
ฝั่งฝั่งเขียวก็มีโอกาสเขียวเยอะกว่า
เขียวเยอะกว่า
อ่าแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นความด่างนะยัง
อืม
ครับผม
มีโอกาสบ้าง
แล้วก็ถ้ามาจากใบด่าง
ด่างก็ยังมา
อ่าถ้ามาจากฝั่งนี้มาจากฝั่งก้านด่าง
ฝั่งที่เป็นด่าง เปอร์เซ็นต์ด่างก็ยังมีเยอะ
อืมเพราะว่าเส้นเขาก็จะขึ้นตามแนวของเขา
อืม
ตามแนวของเขาแล้วก็ไอ้เส้นที่มันเป็นออกมาจากจากอ่าโคนลำต้นเนี่ย
ใช่ไหมคะเออ อ่าฮะ
ที่จะไปเป็นไข่เนี่ย มันก็ออกมาจากกาบใบเหมือนกัน
อ่าฮะ อืมใช่เพราะว่าตอนเอ่อตาหน่อเขาก็อยู่ใต้กาบใบเอ
ใช่ครับผมใช่
ออ่ะอันนี้คือสามารถเราเรายืนมองหูช้างเราสามารถวิเคราะห์ได้เลยว่าเนี่ยเดี๋ยวไข่ตรงเนี้ย
อืม อืม
มีโอกาสด่างตรงนี้มีโอกาสเขียวนะเออวันนี้ก็ได้รับความรู้เรื่องหูช้างด่างเหลืองและช้างขาวมีให้ดูไหมคะ
อืม
ช้างขาวพอดีว่าผมยกให้น้องเขาไปทำต้นหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งซึ่งจริง ๆ มันมีจริง ๆ ไม้ผมมีหมดอะเพียงแต่ว่าบางทีอะน้องเขาอยากทำอ่ะผมก็ยกให้ไปเพิ่งผมเป็นคนที่คิดอยู่อย่างหนึ่งคือคิดไม่เหมือนคนอื่นนะ
อ่า ค่ะ
ไม่มีใครสามารถครอบจักรวาลได้หมด
อืม
ฉะนั้นเรามีเราต้องแบ่งปัน
อืม
พอเราแบ่งปันไปไปไปเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราได้กลับมาบางทีมากกว่าที่เราให้เขาอีก
อืมหนึ่งมิตรภาพล่ะ
มิตรภาพสองคือพอเราไม่มีไม้อะไร
เออ เราก็แบ่งปันกันได้
น้องเขารู้ว่าเราเราอยากได้หรือว่าเราไม่มีเขาก็จะมาแลกเปลี่ยนกับเรา
แลกเปลี่ยนกัน อืมเนี่ยแหละ
ไม้บางต้นนะฮะผมไม่ได้ลงทุนสักบาทจากการเอามาให้
อ่า อ่าพูดเหมือนพี่พี่พี่ร้านพี่ปอพันไม้เมื่อวาน
อืม
เพราะว่าถ้าเราเริ่มจากเป็นผู้ให้เนี่ยเราเริ่มจากเป็นผู้ให้สักวันที่ได้กลับมาเราก็จะได้เป็นผู้รับที่ที่เขาเต็มใจมาให้เรา
อืม อืม
ผมก็จะเป็นผู้ให้
ค่ะ
คือผมอยู่ในวงการไม้มาสี่สิบปีเนี่ยผมเริ่มจากผมคิดอย่างเดียวว่าผมไม่ได้เป็นนักธุรกิจ
อือฮึ
ผมไม่ได้เป็นนักเศรษฐศาสตร์ผมไม่ได้เป็นนักการค้า
อ่า
แต่ผมเป็นนักผสมต้นไม้เพราะผมเป็นนักผสมต้นไม้อย่างหนึ่งคือที่ผมคิดตั้งแต่แรกคือผมให้
อืม ผสมแล้วแบ่งปัน
ใช่ครับแบ่งปันผมให้หนึ่งคือให้ความรู้ให้ต้นไม้แบ่งกันแลกกันเล่น
อือฮึ
แม้กระทั่งลูกไม้ใหม่ๆออกมาบางต้นเนี่ยบางคนนะฮะคือคืออันนี้อันนี้ผมเท้าความไปถึงกล้วยไม้
อืม
บางคนเนี่ยทำงานก่อสร้างเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนรุ่นน้องซึ่งสนิทกันทำงานก่อสร้างแล้วช่วงวิกฤตเศรษฐกิจปีสี่สิบ
อืม
ค่ะ
ซึ่งมันมันฟองสบู่แตกก่อสร้างจะล้มหมดเขามีหนี้อยู่ประมาณสิบล้าน
อือฮะ อ่า
อืม
มาคุยกับผมว่าพี่ผมอยากทำไม้สักตัวเพื่อปลดหนี้
อ่า
ผมก็บอกว่าผมมีไม้ลูกผสมอยู่ตัวหนึ่ง
อ่าฮะ
อ่าผมกล้วยไม้กล้วยไม้นะครับ
อ่า
ผมผสมผมบอกว่าไม้ชุดนี้เองสามารถปลดหนี้ได้
อ่าฮะ
ในระยะเวลาไม่เกินห้าปี
อ่าฮะ
ผมง่ายเข้าไปจนณวันนี้เขาก็มีสวนใหญ่
อ้าวกลายเป็นเจ้าของสวนกล้วยไม้
แล้วถึง ใช่ ถึงวันนี้ปุ๊บเนี่ยผมเข้าไปในสวนเขาพี่วุฒิจะเอาอะไรพี่วุฒิหยิบเลยนะเพราะพี่วุฒิผสมผมไม่ไปไหนมันก็อยู่ที่ผม
หยิบไปได้เลย อื มอันนี้คือเขาเรียกว่าผลตอบรับที่ได้จากการแบ่ง่ปัน
เอ อมีมีมีพระอาจารย์ผมอยู่รูปหนึ่ง พูดกับผมตั้งแต่สมัยบวชตั้งแต่อายุยี่สิบบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้
อืม ยังใช้ได้จริง
ใช้ได้จริงครับ
ใช้ได้จริงและเห็นผลจริงด้วยเออ
จริงแล้วไม่ต้องรอชาติหน้าชาตินี้เลย
ชาตินี้เลยชาตินี้เลย
ใช่ครับ
โตเหมือนต้นไม้นั่นแหละ
ใช่ครับผมแล้วต้นไม้เนี่ยมันคือความสุขทางใจ
อา อือฮึ
เอาอะไรมาเป็นตัววัดไม่ได้ว่าอ่ามูลค่ามันคืออะไรแต่มูลค่าทางใจอ่ะดีที่สุด
ควรเท่าไรแน่อืม อืม อ่า โอเค ส่วนคลิปหน้าจะดูอะไรดี เอา เอาเป็นว่ามีให้ดูแหละ เพราะยังไม่หมดเลย
ไม่เทคเทคนิคทำสวนยังไงให้
อ่า
อ๋อ
ให้ให้ให้เนี่ย
ครับผม
ใช้พื้นที่ให้คุ้มที่สุด
<coughs>
พื้นที่น้อยปลูกได้เยอะ
คือ คือผมผมต้องบอกก่อนว่าผมอ่ะอ่าต้นไม้ทุกสวนนะฮะปลูกต้นไม้สวยเหมือนกันหมด
อืม
อา
แต่อยู่ที่การจัดการ
โอเค
อา โอเค
คลิปหน้า
คลิปหน้าเดี๋ยวเราไปดูกันถ้าใครอุ๊ย
เดี๋ยวลืม
ถ้าใครอยากจะริเริ่มการปลูกต้นไม้หรือการทำสวนต้นไม้ เดี๋ยวไปฟังคำแนะนำเจ๋งๆจากพี่เขา
ส่วนอันนี้ใครอยากหรืออยากรู้วิธีการทำยังไงหูช้างด่างเหลืองให้มีความเจริญขนาดนี้
อา
ทั้งๆที่แม่เขาเนี่ยกี่ปีนะ
โอ้โฮสิบ กว่าปี
สิบกว่าปีครับ
สิบกว่าปีเขาไม่เคยทิ้งเขาปล่อยให้ออกผลิตออกมาแม้แต่ราคาตกพี่เขาก็ไม่สนใจ
ไม่เคยทิ้งครับ
อ้าว
เขายังจะขายไปได้ไปเรื่อยๆ
ไป
อา
ถึงจะตกจะถูกแค่ไหนเขาก็จะขายกินทุกวัน
เรื่อยๆครับ คือคือถูกเนี่ย
อืม
อ่าถ้าเรามีจำนวนเยอะ
อา
อืม
มันก็เท่ากับแพง
อา
อืม
เท่ากับแพงนะฮะแต่เรามี
อ่า
อาอา
จำนวน
ใช่
ถูก ถ้าจำนวนเยอะเท่ากับแพง
เท่ากับแพง
อ่า เพราะฉะนั้นที่คุณมีติดบ้านไว้
อย่าทิ้ง
อย่าเสียใจ อย่าไปนั่งท้อถอย
แล้ว
จงขยายมันไปเรื่อย
ไม้ผมทุกชนิดที่อยู่ในสวนผมจะไม่เคยทิ้ง
ๆ อืม
อา
เพราะว่าผมเป็นคนรักต้นไม้ผมไม่ใช่คนทำธุรกิจต้นไม้
อา อือฮึ
อืม
ดังนั้นไม้บางตัวที่ตลาดวายไปแล้วหรือว่าตลาดที่ซาไปแล้ว
อืม
ยังเห็นอยู่ที่นี่
ผมก็ยังเก็บอยู่
ค่ะ
อืม
ยังเก็บอยู่
อา
ยังยังเก็บอยู่แล้วก็ยังเลี้ยงไว้อยู่
อา
อืม
ณเวลาหนึ่งที่ที่ราคามันเริ่มขึ้นมา
อะฮะ
อืม
ผมไม่ต้องไปเอาเงินก้อนไปซื้อต้นทุนกลับมาใหม่ใช่ผมมีอยู่แล้ว
ไม่ต้องไปหาเพิ่มใหม่แล้วเพราะมีอยู่แล้ว อา ถ้าอย่างงั้นมี มีตัวไหนไหมที่ ที่ ที่พี่เลี้ยง ๆ ไป เลี้ยงไปเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ อยู่ดี ๆ มันกลับมาฮอต
หลายตัวครับ
หลายตัวอะ
หลายตัว
อ่า แสดงว่ามีโอกาส
มีมี มีให้ดูเลยใช่ไหมคะ?
แม้กระทั่งบีโกเนียบีโกเนียเนี่ย
อา
เดี๋ยวคลิปหน้า
เดี๋ยวคลิปหน้า เราไปดูกันเลย ไม้ที่แบบว่า กลับมามีชีวิตคึกคักอีกครั้งหนึ่ง
แสดงว่าสิ่งที่คุณติดอยู่ คุณดูแลเขาให้ดีขยายพันธุ์ไว้
อืม วันหนึ่ง
ถ้าเขากลับมา โอ้โห คุณขายทันเขาอะ คุณอาจจะมีพันต้นแล้วหมื่นต้น
อา
ใช่
อา
เหมือนเหมือนรอบนี้เราเราไปเอาลูกมาอีกปีนึงก็ไม่ทัน
ไม่ทัน
เพราะฉะนั้นเก็บเอาไว้
ไม่ทันครับ เก็บไว้แล้วเราเก็บตรงนั้นทำดีกว่า
จ้า
อาโอเคเดี๋ยวเราไปดูในคลิปหน้าว่า
ตั้งใจสวยๆ
ต้นไม้ที่มันแบบว่า return กลับมาได้เป็นแบบไหน
อ่า ส่วนใครอยากจะมาปรึกษาตรงนี้มาที่ไหน
อานี่เลย เอายันต์นี่ไป
นี่เลย นี่ฮะ เอายันมาเลยนะฮะ
เราอยาก
<laughs>
มาที่สวนพี่เขา มาชม
อา
มาขอความรู้
ใช่ ได้
จากพี่ก็ได้
แล้วมาดูของจริงได้นะฮะ
ได้มาดูของจริงได้
พี่อีกแป๊บนึง เหมือนพี่บอกพี่ พี่อะไรนะ มาจากเรียนจากไหนนะ
คือจริงๆอะผมจบแค่มสามเอง
โอ้โฮ
เดี๋ยวดิ มันจะยาวนะกันเนี่ย
ผมจบ
เออ
ผมผมจบแค่มสามเองนะฮะ
<coughs> อ่า
อา
ผมจบแค่มสามแต่ว่าผม
อืม
ผมต้องบอกก่อน ผมตัวผมเองพื้นฐานคนจีน
เออ เออๆ
ซึ่งคนจีนเนี่ยจะทำให้ผลคือผมผมบอกก่อนเลยผมอยู่
อืม
อืม
บางมดแถวบางมดพระรามสองทำสวนส้มทำสวนผลไม้มาก่อน
อะฮะ
อ๋อ
แต่ผมเป็นคนที่ที่คิดนอกกรอบ
อะฮะ
อืม
คนจีนจะต้องให้ลูกอยู่ในในกรอบแล้วก็เรียนแล้วก็
อา
อืม
สานต่อธุรกิจ
ทำงาน
อืม
ผมไม่ชอบผมผมโดดมาคนแรกเลยในตระกูลที่มาทำกล้วยไม้
อืม อ
อืม
คืนจีนจะมีความหนึ่งคือปลูกต้นไม้ต้องให้กิน
ม
อืม
ขายแล้วก็กลับมากิน หรือไม่ก็ถ้าเหลือกินเอาไปขายแต่ผมบอกว่าผมไม่ชอบอ่ะ
อะฮะ อา
เพราะว่าอันนั้นคือคือคือจุดสุดท้ายของของของคน
อา
นั่นคือความอิ่มท้อง แต่ผมชอบความสุขที่มาจากทางใจ ผมก็เลยไปดูกล้วยไม้ตั้งแต่พศยี่สิบเอ็ด
อะฮะ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่สวนสัมพาน
อืม
เป็นงานประกวดกล้วยไม้โลก เป็นครั้งแรกที่ผมเข้างานประกวดกล้วยไม้โลก
อืม
ที่สวนสัมพานก็คือมีพี่เพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งชวนเข้าไป ตั้งแต่นั้นมาผมก็ชอบกล้วยไม้มาตลอดศึกษาพัฒนาจนเป็นผมเป็นกรรมการตัดสินสมาคมผู้ชาติประเทศไทยตั้งแต่ปีสองเก้า
อืม อืม อืม
ได้ร่วมงานนะฮะ ร่วมงานใหญ่ครั้งแรกก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่แม่โจ้ งานเอเชียแปซิฟิก
อืม
อันนั้นเป็นกรรมการตัดสินเลย
อืม
อ๋อ อันนี้คือที่มาที่ไปนะ
คือง่าย ๆ ว่าอันเนี้ย
คือเรียกอยู่ในสายเลือดแล้วอะ
คือคือการศึกษาเนี่ย
อยู่ใน ดี เอ็น เอ เรื่องต้นไม้อะ
การศึกษาต้องบอกก่อนนะครับ เอ่อ คนที่มีการศึกษาสูง ไม่ใช่จะคนเก่ง
อืม
อา
ไม่ใช่คนเก่งนะฮะ สำหรับ สำหรับต้นการต้นไม้
ส สำหรับวงการต้นไม้
คนที่รักชอบฉลาดแล้วต้องมีเฉลียวด้วย
อา
ถึงจะเก่งในวงการต้นไม้
อืม
อืม
หนึ่งชอบอ่าน สองชอบค้นคว้า สามสังเกตจำ
อืม
นะฮะ แล้วก็เฉลียว
อืม
แล้วก็อย่างหนึ่งของของต้นไม้นะฮะ อย่า อย่าอายที่จะถามคนอื่นนะฮะ
อืม
ต้องกล้าถาม
อา
ไม่รู้ถาม อย่าไปคิดว่าเราเก่ง
ไม่รู้ถามเลยอืม
อย่าไปคิดว่าเราเก่ง เราไม่ได้เก่งคนเดียวในโลก เราไม่ได้เก่งที่สุดนะฮะ
อือฮึ
และต้นไม้ศึกษาไม่รู้จบ
ไม่จบไม่สิ้น
มันเป็นศาสตร์ที่กว้างที่สุดในโลกแล้วครับ
โอ้ สุดยอด อะ เดี๋ยวเราไปดูกันกับเมื่อกี้ทิ้งท้ายไว้ บีโกเนีย แล้วก็เทคนิคการ
จัดการสวน
การจัดการสวนอ้าวโอเค
อาจัดการสวนและ และ และทำยังไงจนมามีวันนี้ได้
อา โอเค
กลายมาเป็นเจ้าของสวนใหญ่โตขนาดนี้ เทคนิคอะไร
โอเค
และอยู่ได้ตลอดด้วย
ไป คลิปหน้า
ครับผม